ทานเรื่อง เที่ยวบ้านยายไปฟังกันเลยค่ะ ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน พ่อกับแม่พาเซียงเซียงมาฝากไว้ที่บ้านของคุณตากับคุณยายเป็นการชั่วคราว พ่อบอกเซียงเซียงว่า พอใกล้เปิดเทอมพ่อกับแม่จะมารับนะลูก เซียงเซียงเป็นเด็กขี้แย แค่คิดว่าจะต้องอยู่ห่างจากพ่อแม่นานๆ ก็อดร้องไห้ไม่ได้ แม่ลูบหัวเซียงเซียงแล้วปลอบใจว่า อย่าร้องไห้เลยนะคนเก่ง แม่จะโทรศัพท์มาหาลูกบ่อยๆนะจ๊ะ นอกจากเซียงเซียงแล้วที่บ้านของคุณตาคุณยายยังมีลูกพี่ลูกน้องของเซียงเซียง คือพี่จิ้งและอาเหมยมาพักอยู่ด้วยพี่จิ้งเห็นเซียงเซียงมองตามรถของพ่อกับแม่ที่ขับไปไกล ด้วยแววตาเศร้าสร้อยจึงเอ่ยชวนว่า เซียงเซียง เราไปหาเสี่ยวหยงด้วยกันนะ เสี่ยวหยงเป็นลูกแมวที่คุณยายเลี้ยงไว้ มันเพิ่งหัดปีนกำแพงและชอบไล่จับผีเสื้อ มันมักจะวิ่งออกไปเล่นข้างนอกทั้งวัน และไม่ยอมกลับบ้านจนกว่าคุณยายจะเรียก เมื่อเซียงเซียงได้ยินชื่อเสี่ยวหยง เขาก็รีบเช็ดน้ำตาทันที พี่จิ้ง หนูอยากไปด้วย อาเหมยพูด แต่พี่จิ้งบอกว่าพวกพี่จะไปผจญภัยนะ น้องเป็นผู้หญิงจะไปทำไม ทำไมผู้หญิงจะไปด้วยไม่ได้ล่ะ หนูหาเสี่ยวหยงเก่งกว่าพี่ซะอีก อาเหมยไม่ยอม พี่จิ้งจึงต้องให้อาเหมยร่วมขบวนด้วย เด็กทั้งสามตามหาเสี่ยวหยงอยู่ นานมากแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ คุณยายครับ พวกเราตามหาเสี่ยวหยง ทุกที่แล้ว แต่ไม่เคยเจอเลยครับ พี่จิ้งบอก มันหายไปไหนนะ เซียงเซียงชักจะเป็นห่วง ไม่เป็นไรหรอกเด็กๆ ดูนี่นะ คุณยายหยิบไม้ขึ้นมาเคาะประตูและตะโกนว่า กลับมานะเสี่ยวหยงเข้ามาคลอเคลียที่ขาของคุณยาย พลางร้องเมี้ยวเมี้ยวคล้ายกำลังอ้อนคุณยายอยู่ จากนั้นมันก็วิ่งไปดูคุณตาตัดแต่งกิ่งไม้ในสวน ขณะที่คุณตากำลังทำงาน เสี่ยวหยงก็เขี่ยกิ่งไม้และไล่งับใบไม้เล่น เด็กทั้งสามจึงไปเล่นกับเสี่ยวหยงเพื่อไม่ให้มันไปกวนคุณตา เด็กๆเล่นกับเสี่ยวหยงอย่างสนุกสนาน เซียงเซียงเห็นคุณตาเหงื่อไหลท่วมตัว จึงเสนอตัวช่วยคุณตาว่า คุณตาครับ เดี๋ยวผมช่วยกวาดใบไม้บนพื้นเองครับ พี่จิ้งกับอาเหมยพูดพร้อมกันว่า พวกเราก็จะช่วยเหมือนกันนะ คุณตายิ้มแล้วชมว่าหลานๆทุกคนเก่งมากเลย เป็นเด็กดีจริงๆ เมื่อช่วยงานคุณตาเสร็จแล้ว อาเหมยก็เสนอว่า เรามาเล่นพ่อแม่ลูกกันเถอะ พี่จิ้งปฏิเสธทันที เด็กผู้ชายไม่เล่นพ่อแม่ลูกกันหรอก แต่เซียงเซียงพูดเสียงเบาๆว่า แต่ว่า ฉันอยากเล่นนะ คุณตาบอกว่า ขอแค่เล่นด้วยกันแล้วสนุก จะเป็นการละเล่นของเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงก็เล่นด้วยกันได้หมดนั่นละ ทั้งสามตกลง ใจว่าจะเล่นบทบาทสมมุติเป็นหมอกับพยาบาล อาเหมยอยากเล่นเป็นหมอ ส่วนเซียงเซียงและพี่จิ้งเล่นเป็นพยาบาล พวกเขาช่วยกันจับเสี่ยวหยงมาตรวจร่างกาย เด็กๆเล่นกันในสวนตลอดช่วงบ่าย จนกระทั่งคุณยายออกมาบอกว่า กินข้าวได้แล้วจ้า ทุกคนเริ่มรู้สึกหิว แล้วจึงเดินไปล้างมือและมานั่งรอบโต๊ะกลมเพื่อรับประทานอาหารเย็นด้วยกัน คุณตาบอกเด็กๆว่า พวกเราต้องขอบคุณคุณยายที่ทำอาหารอร่อยๆให้พวกเรากินด้วยนะ แต่คุณยายพูดเพียงว่า แค่เห็นทุกคนกินข้าวด้วยกัน ยายก็มีความสุขมากแล้วล่ะ ในขณะที่คุณยายพูดนั้น ก็คีบกับข้าวให้เซียงเซียงด้วยแล้วบอกว่ากินเยอะๆนะ จะได้โตไวๆ